สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทายบอยนะครับ นี่ก็เป็นกิ๊ฟตอกสายไฟ ซึ่งใช้งานในการเดินเก็บสายไฟข้างฝาผนัง แต่ในคลิปนี้นะครับเราก็จะไม่ได้ใช้งานแบบนี้นะครับ แต่ว่าเรามีไอเดีย DIY นะครับที่จะใช้งานกิ๊ฟตอกสายไฟอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันนะครับ ผมก็จะใช้กิ๊ฟตอกสายไฟตัวเล็กสุดตัวนี้นะครับผมเราก็เอาออกมาตามที่เราต้องการจะใช้งาน ผมก็จะเอาตะปูที่ต่อกิ๊ฟนะครับถอดออกมาแล้วนำมาใส่อีกด้านหนึ่ง ผมก็จะหาไม้มาสักท่อนหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะนำกิ๊ฟตอกสายไฟเนี่ยนะครับผมมาตอกเรียงกะระยะให้พอดีพอดีกันนะครับที่ตัวไม้ ต่อไปผมก็จะใช้เทปกาวสองหน้านะครับนำมาติดที่ด้านหลังของตัวไม้ ต่อไปเราก็จะนำตัวไม้นะครับที่ติดกิ๊ฟตอกสายไฟเนี่ยมาติดที่ข้างฝาผนังที่ใดที่หนึ่งนะครับที่เราต้องการจะใช้งาน ทีนี้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเราจะใช้งานอย่างไรนะครับผมก็จะนำมาใช้งานแบบนี้คือเราจะใช้ดอกไขควงตัวเล็กนะครับผมนำมาเก็บที่ข้างฝาผนังที่เราทำขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผม นี่เราเอาตัว ดอกไขควงนะครับมา เก็บไว้แบบนี้นะครับด้วยการใช้กิ๊ฟตอกสายไฟนะครับกลับด้านแล้วนำมาล็อกดอกไขควง ก็เป็นไอเดีย DIY นะครับที่นำเสนอในคลิปนี้นะครับสำหรับการใช้กิ๊ฟตอกสายไฟนะครับผมมาดัดแปลงนะครับทำเป็นที่เก็บดอกไขควงขนาดเล็กนะครับผม ก็โอเคอยู่นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ